สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับแม่หมอโซบีม ในช่องตำหนักดวงอีกครั้งนะจ๊ะ วันนี้แม่หมอจะมาพูดถึงเรื่องความโชคดีในเดือนกุมภาพันธ์ของแต่ละวันนะ ใครเกิดวันไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณมีความโชคดีในเรื่องอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอขออนุญาตสับไพ่ก่อนเนาะ แล้วก็ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนของคนทั้งเจ็ดวันนะ โอเคชึบกำหนดใบแรกให้เป็นวันจันทร์ ใบที่สองให้เป็นวันอังคาร ใบที่สามให้เป็นวันพุธ ใบที่สี่ให้เป็นวันพฤหัส ใบที่ห้าให้เป็นวันศุกร์ ใบที่หกให้เป็นวันเสาร์ และใบที่เจ็ดให้เป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะจ๊ะ อ่า เรามาดูกันว่า วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ แล้วก็อาทิตย์ จะมีความโชคดีเรื่องอะไรบ้าง ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ มาเริ่มต้นที่วันจันทร์ก่อนเลยนะ คนเกิดวันจันทร์นะ จะมีโชคมีลาภจากคนที่อายุน้อยกว่านะ มีโชคมีลาภนะ ในเดือนกุมภาพันธ์กับคนที่อายุน้อยกว่า และเดือนนี้ลางสังหรณ์แม่นยำมากๆนะ สำหรับคนวันจันทร์นะ เดือนกุมภาพันธ์นอกจากที่จะมีโชคมีลาภแล้ว อีกเรื่องนึงที่ดีเลยนะ ก็คือลางสังหรณ์แม่นยำมากๆนะ ว่าซ้ายไปซ้าย ว่าขวาไปขวา นะจ๊ะ สำหรับคนวันอังคารนะ เรื่องโชคดีของคุณนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะ บอกเลยว่าหากท่านใดคิดที่จะลงทุนทำธุรกิจ หรืออยากจะเปิดร้าน อยากหารายได้เสริม อยากหาอาชีพเสริมในเดือนนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นของคุณมากๆ เป็นจังหวะที่ดี เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีในเดือนกุมภาพันธ์ของคนวันอังคาร สำหรับคนวันพุธ คนวันพุธเนี่ยนะ บอกเลยว่าคุณจะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองได้มากขึ้น จากที่เจอปัญหาหลายอย่าง เข้ามารุมเร้าเนาะ คนมากวนใจจะค่อยๆลดลง จะค่อยๆหายไป รู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองมากขึ้น จากที่สับสนมาว่าไม่รู้ว่าจะเอาทางไหนดี ไม่รู้ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาดี คนวันพุธเนี่ยจะเริ่มมีสติแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น แล้วก็นะ อีกเรื่องหนึ่งมีเกณฑ์เดินทางนะ ไปต่างจังหวัดด้วยนะจ๊ะ สำหรับคนวันพฤหัส เรื่องโชคดีของคุณนะไม่ว่าคุณจะทำอะไร มักจะมีคนคอยให้คำปรึกษา มีคนคอยชี้แนะบอกนำทางตลอด ว่าควร ไปทางไหนดีว่าควรทำอะไรดีและอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมีคนคอย support หนุนหลังอยู่นะสำหรับคนวันพฤหัสบดี เรื่องโชคดีสำหรับคนวันศุกร์นะจ๊ะเดือนนี้ผลบุญหนุนนำ พบพาแต่เรื่องดีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพหรือว่าความรักนะ ความวันศุกร์เนี่ยบอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์เหมือนเป็นเดือนของคุณเลยเนาะ ดูจะมีอำนาจผลบุญชี้นำทางสว่างใครที่ตกงานมีโอกาสได้งาน ใครที่มีปัญหาเรื่องเงินการเงินก็จะดีขึ้นใครที่สุขภาพไม่ดี สุขภาพก็จะ ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ เรื่องความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบคนใหม่ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็ยังดำเนินไปในทางที่ดีขึ้นและคนที่มีแฟน ความรักของคุณราบรื่นดี สำหรับคนวันเสาร์นะ หน้าที่การงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ คนวันเสาร์หน้าที่การงานค่อนข้างโดดเด่น คุณเป็นผู้นำคนได้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะจ๊ะ และคนวันอาทิตย์ อ่าพิเศษสุดเลย มีโชคลาภทางด้านการงานและการเงิน ชีวิตจากที่ติดขัดมานาน ก็จะพบทางออก เจอหนทางใหม่ และมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ นี่ก็คือเรื่องเด่นนะ ของ คนทั้งเจ็ดวัน เรื่องโชคดีในเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับวันนี้แม่หมอโซบีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูเรื่องอะไรกัน คอยติดตามด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า